สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดจากทางร้านเรานะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยหวานสุภาพเรียบร้อยและก็ดูสง่างามมากๆ ไปดูแบบกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมค่ะ มาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวที่คลุมข้อศอกนะคะ พิเศษของตัวนี้นะคะจะเป็นชายระบายรอบตัวค่ะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเป็นแพทเทิร์นแบบวงกลมชิ้นเดียวนะคะ ในส่วนของตรงคอค่ะ เป็นการเซาะลูกไม้นะคะ มาปรับตกแต่งเก็บงานให้ละเอียดเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะคะ ดูกำลังดีนะคะ ในส่วนของตรงแขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกความยาวคลุมข้อศอกค่ะ แล้วก็ชายระบายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบายรอบเอวเลย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นแพทเทิร์นแบบชิ้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นี่นะคะ รอบมาแบบนี้เลย ผ้าแบบให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อความสวยนะคะ เป็นพวงนะคะ เนื้อผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลายดอกใหญ่ทอลายดอกคมชัดนะคะ ให้ดูจากกล้องได้เลย เนื้อดอกนะคะ จะมีความคมชัด มีเล่นลายในตัวดอกนะคะ มีความแบบสูงสูงต่ำๆนูนๆนะคะ มีความเงางามเป็นพิเศษด้วย ต้องบอกว่าเนื้อผ้าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าเกรดดีมากๆ คือเป็นเนื้อที่มีน้ำหนักนะคะ หนานุ่มนะคะ แบบดูจับแล้วดู firm แต่ก็คือแบบไม่สากไม่หยาบไม่คันนะคะ ดูสัมผัสได้แบบดูจากลายดอกเลย คือเขาจะมีความนูนนะคะ มีความละเอียดนะ ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายค่ะ ลายดอกสวยนะคะ ให้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสวมใส่ได้สะดวกสบายนะคะ เจาะกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดและเป็นงานซิปหลัง ต่อลายดอกให้เป๊ะๆแบบนี้เลยค่ะ ละเอียดละเอียดนะ สีนะคะ จะมีทั้งหมดสองสีค่ะ สีในหุ่นนี้เป็นสีมุกนะคะ เป็นสีเนื้อเนื้อออกมุกมุกนะ สีสุภาพเรียบร้อยแมทกับกระโปรง กางเกงได้เยอะมากๆเลยตัวนี้สวย แล้วก็สีที่สองนะคะ สีนี้แบบ กรี๊ดมาก สีนี้เป็นสีเทาตะกั่วค่ะ สีนี้ไม่ใช่สีดำนะ น้องจะเป็นสีเทาตะกั่ว ซึ่งแบบดูน่าค้นหาแล้วก็มีมิติมากๆ ต้องแอบบอกว่าสีนี้บางทีใช้แทนสีดำได้นะคะ ควรมีไว้ติดตู้เลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสองสีเทียบกันนะคะ สีน้องจะมาแบบในโทนเดียวกันนะคะ เป็นโทนละมุนละมุนสุภาพสุภาพนะคะ แบบนี้ ไซส์นะมี สามสิบหก นะคะ สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง นะคะ สินค้าพร้อมส่งแล้วค่ะ สนใจสีไหนทักได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ